สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
แฟนๆ แห่ทักภาพนี้ของแมท ภีรนีย์แวบแรก นึกว่านัท มีเรีย เรียกได้ว่าช่วงนี้ชีวิตค่อนข้างวุ่นวายนิดหน่อย ไหนจะงานในวงการงานธุรกิจรวมไปถึงเรื่องการฟ้องร้องเกรียนคีย์บอร์ด ทั้งหลายที่เข้ามาด่าตลอด 2 ปีที่ผ่านมาสำหรับนางเอกคนสวยอย่างแมท ภีรนีย์และถึงแม้จะยุ่งขนาดไหนสาวแมทก็ไม่ลืมที่จะดูแลตัวเอง อย่างล่าสุดก็มีภาพที่เจ้าตัวไปออกกำลังกายฟิตหุ่น พร้อมอวดภาพหุ่น LS หน้าท้องแบนราบ พร้อมระบุแคปชั่นจริงๆมีกล้ามท้องนะคะ แต่พุงสว่างจนมองไม่เห็น ขณะที่แฟนๆฮือฮาต่างกดไลค์และคอมเมนต์กันรัวๆ ชมหุ่นสาวแมทดูดีไม่ผอมแห้งเกินไป สมเป็นสาวรักสุขภาพจริงๆ แต่ใดๆก็มีหลายเสียงหลายปากต่างทักว่า ภาพมุมนี้ของสาวแมทมีความคล้ายคลึงกับนักแสดงสาวนัทมีเรียเลยทีเดียว ซึ่งอาจจะเป็นเพราะทั้งคู่เป็นสาวลูกครึ่งด้วยกัน เลยมีความเหมือนหรือความคล้ายคลึงกันนั่นเองล่ะค่ะ